เอาฟ้าวไป
เราไปไหนแล้วอะมะพร้าว
ย่างฟ้าวก่อน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไปย่างกินเหรอ่ะ
เอาดิ ไหนอ่ะแต่มะพร้าว
ไม่มี
ไปสิ
มันมีน้อยจังเลย
นั่นดิ
เสียงมันก็
พี่เล่นคนเดียวมันยังไม่ห้าหกลูกเลยอะ
เสียงมันกระพือจังเลยนะ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
ทำอะไร
โขกเลยแยกส่วนเอามากินก่อน
ไหนอะมะพร้าวอะ
กินเลยกินคนเดียวไม่แบ่ง
กินแมงกะพรุนได้ไหม แค่นี้ไม่แบ่งเออ เนี่ยเนื้อมะพร้าวเลย
เอาลูกมะพร้าวก่อนนู่นไงลูกมะพร้าวนะสองลูกนะตามมาดิ
ไหนจะพี่ชูดเองน้อง แล้วมีกล่องด้วย
นี่ไง มาเลย แล้วหาเต็มไม่น่าเออมีกล่องด้วยวะ
เออมาดิมาดิ
ได้แล้วพี่ได้แล้วพี่ได้แล้ว
เราเป็นน้องไม่ต้องปีนน้องแล้วพี่จะชูดขึ้นไป
เอาเลยเดี๋ยวกูดูของก่อน
เฮ้ ย เชี่ย ไม่โดนไม่โดน
มีตะขออ่ะจุกเอาไหม
ไม่เอาอะ ไม่เชยใช้ตะขอไปก่อนเลยแล้วรู้ไหม
เนี่ย
มันยิงไม่โดนเลยวะ
อะไรเอเนจีดิ้งไว้ก็ได้นะเอเนจีก็ได้นะ
มันยิงไม่โดน
ไอ้จุกเอาอันนี้ไปเนี่ย อันนี้ไป
เออได้แป๊บนึงยิงไม่โดน
เดี๋ยวกูเก็บตะขอไป
พี่ยิงไม่โดนเลย
เดี๋ยวนี้น้องยิงให้แม่นสิวะ
เชี่ย
วู้ เสียเวลาปีเดือ
เขากาดไอพีเชี่ย
ขี้อย่ามาใส่กูลงไปไอ้เหี้ยเอาไปเอา
แล้วเปล่าโอ้ยลุกเลย
ไอ้มะพร้าวแตกโอ้
โอ้มาขดกันเยอะดิ
จะเอาไป เก็บไม่เก็บไอจีไปอะเอเนจีเนี่ยเก็บไป
เต็มอ่ะมาก็ได้มา
เก็บไป
จี้ของพี่
แล้วกูจะเก็บไปยังไงวะเนี่ย
โอ้ย กูกินสิวะกินมะพร้าวไปเลยนี่ไง
ไม่ต้องย่างก่อนเดี๋ยวไม่ได้เต็มิน่า
เออว่ะกินไปแล้ว นี่คงไม่ยากหรอกมั้ง
เอาอะไรก็ได้นะ
ทำเสียงก่อน อยู่ไหนกันฮัลโหลไปไหนกันแล้วอ่ะ มันไปกันแล้วอ่ะ
ไม่รู้อะเดี๋ยวเอามะพร้าวไปย่างแล้วไปกันเถอะกูก็เสียเวลามานานแล้ว
<laughs> เดี๋ยว ขอก่อนเอ้ยกูลงมาในกองไฟ
โอ้โห เดี๋ยวไม่
หน้าใหม่เลย
อะไรวะอะไรวะ
<coughs> ไป จะผู้เจริญทั้งหลายไปกันเถอะ
อะไรวะอะไรวะอะไรวะ
อยู่ไหนกันเนี่ย ฮัลโหล
เย่ ไม่ดีเหรอไม่ดีเหรอ
อยู่ไหนกันวะ ไปถึงนู่นกันแล้วเหรอ ไปถึงนู่นกันแล้ว
มันไปดูกันหมดแล้วนะมันถึงดูแล้วนะ
ไม่ดีเหรอไม่ดีเหรอ
เดี๋ยวพวกมีเราย่างมะพร้าวกันอยู่
กินถั่วกินถั่ว
พวกไม่มี
อันนี้คือเป็นคน healthy ไม่กิน
เป็นลัทธิมะพร้าวเนาะลัทธิโคโคนัท
อาหารสัตว์คนกลางคนกลาง
นั่นนี่
เราด้วย
เออไม่กิน processed food
เออน้องรีบไปไหนกันน่ะพี่ยังย่างมะพร้าวไม่เสร็จเลย
เออพวกกูยังยากมาพักกันอยู่เลย
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
แม่งรีบอ่ะทิ้งเพื่อนลองโดนหัวหน้าบุรปัสโยนลงมา
เอออยู่ไหนอยู่ไหนไหนวะไหนวะไหนวะ
มากันแล้วอ่ะเรา ผู้มีเกียรติมะพร้าวทั้งหลาย
ไหนวะ ไม่อยู่ไหนกันปะ
อยู่นี่ไง
ข้างบนเหรอ
ข้างหลังอ่ะ มากันแล้ว
อ๋อ
เราชนชาติมะพร้าวแห่งชาติมาแล้วล่ะ
แล้วจะแบกขึ้นไปด้วยทำไมวะ
กระเป๋า ถ้าเรามีมะพร้าวนั่นคือ
เป็นลิงเหรอ
มะพร้าวนั่นคือชีวิต
โอ้ยครั้งนี้ยากแน่เลยอะครั้งที่แล้ว พี่มาพี่เจอไอเนี่ย
ดันกูไอ้เวน ดูไอ้น้องปึ๊บ กระเป๋าดิ
ไปได้จริงเหรอน้อง
เอ้ย ไม่เชื่อพี่เหรอลองดูชุดพี่สิ
ไม่เชื่อ
แค่นี้ก็ตายมาเลยไอ้เหี้ย
คิดโดดทำไมวะ
เรียกว่าพี่มีฝีมือไงล่ะ ปึ๊ด
เอ๊ะ
เฮ้ยเป็นไงล่ะประสบการณ์อะ
เอาไหล
อะอะอะไหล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 
มะพร้าวมะพร้าว
น้องจะเอาอีกเหรอ
มะพร้าวมะพร้าว
มะพร้าว
ไม่พอกินเหรอ
ใส่ยาเสพติดไว้หรือเปล่า
อันนี้คิดได้ปะเนี่ย
นิโคตินเหรอ
อันนี้เฮ็ดใหม่ปะวะ ไม่เคยเห็นเอาล่วง
เหตุอะไรคุณสัน
ไอ้เก็บมะพร้าววะเก็บแล้วหย่อนไปข้างล่างอะนะ
กูนั่นแหละ ลิงไง
เก็บแล้วเฮียอะไรอ่ะ
มาขึ้นทางนี้ได้ป่าวะ
อื้อหือ แล้วไปทางนี้จริงเหรอ
ไอ้ดี สบายนะน้องดู
มาขึ้นได้จริงเหรอน้อง
ไม่เชื่อพี่ เฮ้ย เชื่อพี่สิวะ
ว่าปีนขึ้นไปตรงๆเลยดีกว่ามา
อ๋อโอเคมีทางมีทางมีทาง
ไปตรงๆเลยก็ได้
เฮ้ย
วิ่งขึ้นไปตรงๆก็ถึงแล้วมั้งเนี่ย
ดูเดี๋ยวพี่จะให้ดูเลยว่าพี่ไปได้อะ
มึงไปไหนจุด
นี่ไง
เขาขึ้นมาข้างบนละ
ไปถึงก่อนเชื่อดีดูเดี๋ยวไปดู
มาถึงไหม
นี่ทางนี้อ่ะ
ใช้พลังงานเยอะหน่อยนะ
ถึงปะ
ถึงแต่ใช้พลังงานเยอะหน่อยนะนะ
เฮ้ย ทางพี่จบแล้วเนี่ยยังไงอ่ะ
แต่ไม่ต้องตามพี่มาหรอกน้องมันมีแต่ถ้ำอ่ะมันไปไม่ได้ละ
มาทางพี่สิวะ
มาไปไม่ได้ลงเลย
พี่จะไปที่อื่นโอ๊ย ไหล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 
มันสูงยังเลย แต่แรกมัน เริ่มแล้วเริ่มยากแล้ว
ไอ้โยกอยู่ไหน
อยู่นี่ ดูพี่จะปีนขึ้นไปคนแรกเลยทีเดียวแล้วจ้ะเด็กๆ
แต่โคนับไปด้วย
ค่อนข้างเจ็บปวดเจ็บปวด สวัสดีคุณซาสวัสดีคุณซา
อยู่ไหนกันน่ะโอ้
ไอ้โจรอด้วยเอาแม่โคโคนับไปด้วย
โอ้ยอย่าแล้วอย่าแล้ว
แต่ผมตกมาแล้วอะตกมาแล้วอะ ผมตกจากข้างบนจากข้างบน
อย่าแล้วอย่าแล้วอย่าแล้ว
ไปเดี๋ยวลองไปให้เดี๋ยวลองไปให้
ไม่นะไม่ไม่ไม่
ไม่มีทางแล้ว
ไอ้จุกเป็นไร <laughs> ถ้าเป็นไรนะ
<laughs>
ไม่ได้
มาสูงเกินไป
มันขึ้นไงอ่ะคือด่านนี้ที่ผมมาตอนแรก
เออเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่
ผมใหญ่ขึ้นมาข้างบนเลย
ไอ้จุกมันอยู่ไหนเนี่ยฮะ
ไม่รู้
ไปได้ป่ะคุณตายได้ป่ะคุณตาย
อยู่ไหนเนี่ยโอ๊ต
ตามไป
อยู่หน้ามึง
นั่งกูเหรอ เอ้ยโอ้โหเอายังเอาอ่ะ
โดนตกไปแล้วเดี๋ยว ขึ้นมา
คงก็ถึงคนแรกแล้วล่ะไอ้น้องๆดู
ทางมา
ที่ไหนวะ ไปทางไหนเนี่ย โอ้สบายไม่มีปัญหา
ไปลงมา
ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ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 
แต่ถ้ำก็ดูเหมือนจะไม่ดีเท่าไหร่ มันก็ลงมาข้างล่างอยู่ดี
เฮ้ย พี่ต้องถึงคนแรกละ พี่ต้องถึงคนแรกแล้วน้องๆโชคดีนะ
ถึงแล้วเลย
ถึงนรกอะ <laughs> ถึงนรก
ตายแล้วเหรอ
<laughs> ยัง
มันไม่เห็นมีกล่องเลยวะจุกอะ
เนี่ยมันอยู่ไหนอ่ะโอ้นี่ไงน้องตามพี่ขึ้นมาดิ
ก็อยู่ข้างล่างมึงเนี่ย
เนี่ยอยู่บนหัวมึงอะ
บน
กล่องไม่มีเลยไม่เห็นมีกล่องเลย
อยู่ตรงนี้น้องโอ๊ต
เอานั่นไงกล่องนี่ไงเจอแล้ว
เอ้ากูไม่เห็นได้ไงวะไอ้เหี้ยตาบอด
ไม่เอากล่องวะ
<laughs> กูเห็นได้ไงวะ
ไอ้น้องกล่องที่
ขึ้นมาน้องทางนี้สบาย
เอาบันเดดมา ทิ้งอะไรดีก็ทิ้งตะขอดีกว่า
เฮ้ย
กินช็อกโกแลตดีกว่าเก็บบันเดดไว้บันเดดกินบันเดดกิ้งดีพี่
เออขึ้นมาเร็วน้อง
ข้างบน
กินลูกอมเลย
ทางนี้เรามันขึ้นง่ายจริงเลย สบายสบาย
มากนะ
โอ้เป็นยังไงล่ะ ไงต่อวะ
โอ้ยเอาไปก่อน
แต่ยังไม่เจอกล่องเลย
กล่องอยู่ข้างบนกล่องอยู่ข้างบน
ไหนอ่ะ
อะไรวะ เสียงมันเหมือนอยู่แถวนี้แต่ว่า
น้องอยู่ตรงไหนกันนะอยู่ตรงซ้ายพี่อะ
อยู่บนหัว
จะอะไรแล้วล่ะเอ้ยมันมะพร้าว มะพร้าว
ไปข้างบนแล้วอ่ะไปข้างบนแล้วอ่ะ
มะพร้าว <laughs> อยู่มะพร้าวบนเหวเลยทึบทึบทึบ
ไปเลย400
เราจะมีมะพร้าวเรียบร้อยแล้วล่ะ
400
เอามะพร้าวเร็ว
แต่พวกนั้นมาขายใช่ไหมขายใช่ไหม
น้องไปขึ้นข้างบนแล้วล่ะทีนี้
เอาพร้าวที่จุดเห็นพร้าว
แขนมันหักแล้ว
เห็นแล้ว
ฮะ
เห็นแล้วน้องอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวพามันเก็บเลยนะ
กูก็เอามาแล้วเนี่ยกูเอามา2 ลูกแล้วเนี่ยกูแบกครึ่งแล้วนะ
หยิบไม่ได้อะกูติดแต่ เจ็บตัว
โอเค
นี่
สบายละสบายละ
เป็นอะไร
ผมก็นึกว่าคุณแปลมาแล้วไอ้นั่นหยิบไปนั่นหยิบไปนั่น
นี่ไหนวะ
ต้องหินแมงสาบแมงสาบ ไล่จุกอ่ะไล่จุกอ่ะ
นี่ไงที่มาเก็บมะพร้าวน่ะ
ปล่อยมันอยู่บนนั้นสักพักนึงให้หัวหน้ามันกิน
ช่วย <laughs> มาเร็วๆสิวะไอ้พวกเวร
เก่งจริงเก่งจริง
เก่งดี เก่งได้ไง
แต่เราจะเป็นเจ้าชายอาราบัตต้าไอ้เหี้ย
ใช่เจ้าชายอาลาดิน
ใช่อับดุลลา
เอาเชือกไปเผาดิเอาเชือกไปเผาดิ
เจ้าชายอาลาดิน
จุดโทเทมเลย
เรียกมาเดี๋ยวจะจุดเลยจะไอ้หนู
ครบแล้วครบแล้ว
อะไร
อาหารสุ่มอีกแล้วเลย
เฮ้ยดีดีดีเนาะ
โดนอะไรไป
พี่ขอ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 
เดี๋ยวคำมึงดิ
กูติดง่วงนอนกูติดง่วงนอนก็ติดไฟเกือบตาย
หนาวใช่ไหม
ไม่ตาย ไม่มันเอาไว้แบบว่าเวลาน้องเจ็บหนักๆอ่ะ มันจะแทนที่สถานะ
อ๋อ อ๋อ
แบบน้องขาหักใกล้ตายมันจะแทนที่สถานะให้
อ๋อนี่เอง
อ่ะเก็บไว้ใครอยากกิน
เผาทั้งลูกเลยแล้วกัน
จุ่มไปหน่อยดิ ปาตะกู
เฉยรับ
ปาตะกูแบง
เชี่ยอ้าวไปไหนแล้ว
เอ้าไปไหนอะ
เอา
เอายิงล่วงเอา
เอามันบั๊กนะ
เอากินหน่อย ชิมหน่อย
กินหน่อยมะพร้าว
อ่ะมีใครอยากกินไหมน้องไม่งั้นพี่เก็บนะ
เก็บไปก่อนนะ
เอาไป
ไม่งั้นพี่เก็บไปกินเองนะ
อยากชิมอยู่นะ
โอเคเก็บไปกินกันแล้ว เอ้ยกูอยากชิมอยู่อะแต่กูอยากตายวันนี้
พี่ไม่อยากตาย
มันไม่ตายไปเถอะ
เอ้ยเดี๋ยวกูขอกระเป๋านี่
เอาละ
เอาเก็บอาหาร
ไหนขอดูหน่อยสิ